สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรไปยังสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในโอกาสวันครบรอบสมณภิเษกสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนครรัฐวาติกันในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันสมณภิเษกพระคุณเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอถวายพระพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงและความเคารพยิ่งให้พระคุณเจ้าทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระสำราญการเสด็จพระราชดำเนินเยือนนครรัฐวาติกันของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม อีกทั้งการเสด็จเยือนประเทศไทยของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และการเสด็จเยือนประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งของพระคุณเจ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้วนสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยกับนครรัฐวาติกันอย่างแท้จริงขอจิตบรรลุธรรมอันสูงส่งและความเมตตาของพระคุณเจ้าเป็นดั่งดวงประทีปนำทางแห่งความหวังและแรงบันดาลใจที่ไม่สิ้นสุดให้แก่มวลมนุษย์ในโลกสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลศิริราชในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและทรงพระดำเนินไปศาลาศิริราชร้อยปีทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงพระดำเนินไปห้องประชุมสิรินธรอาคารเฉลิมพระเกียรติโอกาสนี้ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรรองประธานกรรมการศิริราชมูลนิธิคนที่หนึ่งกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายนและคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของและเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิรายงานผลการดำเนินงานของศิริราชมูลนิธิตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานความคืบหน้าโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ็ดสิบ พรรษาเพื่อรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสมีค่าใช้จ่ายสูงและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศิริราชมูลนิธิเป็นองค์กรการกุศลจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการอบรมศึกษาและการค้นคว้าวิจัยให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรงพยาบาลศิริราชตลอดจนความร่วมมือส่งเสริมและประสานงานกับสถาบันการกุศลอื่นในด้านการส่งเสริมสนับสนุนการอบรมศึกษาและการค้นคว้าวิจัยรวมทั้งการรักษาพยาบาลอันจะยังประโยชน์ต่อผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่ศิริราชมูลนิธิโรงพยาบาลศิริราชตึกมหิดลบำเพ็ญชั้นหนึ่งโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณชั้นสองโซนบีไม่เว้นวันหยุดราชการ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นเป็นจุดดำเนินการที่สามต่อจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดอุดรธานีและภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ผลงานอัตลักษณ์ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการสนองพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกทั้งยังขยายผลตามแนวคิด Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนมุ่งเน้นให้ผู้เกี่ยวข้องตระหนักถึงการสร้างสรรค์ผืนผ้าและหัตถศิลป์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต่อผู้สร้างสรรค์และผู้สวมใส่โดยมีผู้ประกอบการจากจังหวัดต่างๆจัดแสดงผลงาน ยี่สิบ บูธ อาทิ เครื่องเคลือบศิลาดลและงานเซรามิกจังหวัดเชียงใหม่ เครื่องเคลือบดินเผาเวียงกาหลงจังหวัดเชียงราย ผลิตภัณฑ์ชามตราไก่ดั้งเดิมและงานเซรามิกจังหวัดลำปาง งานตุ๊กตาดินเผาจังหวัดลำพูน ผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติ ด้วยเทคนิคหมี่แทรกหมี่ทับยกขีดจังหวัดอุทัยธานี ผลิตภัณฑ์ผ้าใยกัญชง และผลิตภัณฑ์ผ้าขิดลายดอกจันจังหวัดเพชรบูรณ์ และกระเป๋าผ้ากัญชง ตกแต่งงานปักมือลวดลายอักษรจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้ผู้ประกอบการได้นำลายผ้าพระราชทานรวมถึงพระดำริที่พระราชทานไปประยุกต์ใช้ร่วมกับลายผ้าอัตลักษณ์และลวดลายดั้งเดิมของแต่ละกลุ่มสร้างสรรค์เป็นผลงานที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและผลงานของสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการพัฒนาความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นมีรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวทั้งอย่างอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาด้วยการสร้างสรรค์งานศิลปาชีพอาทิผ้าทอขนแกะงานปักผ้างานจักสานและผ้าจกโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาส่งงานสืบสานพระราชปณิธานส่งพัฒนางานด้วยการพระราชทานพระดำริด้านวัตถุดิบสีและการออกแบบให้มีความทันสมัยสอดรับกับยุคสมัยปัจจุบัน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคเหนือเฝ้าถวายการบ้านซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ในเรื่องต่างๆอาทิแผนกเครื่องปั้นดินเผาจากจังหวัดลำปางทำถาดไข่ที่พัฒนาให้บางเบาและมีสีสันหวานขึ้นแมกเนตรูปผลไม้โปรดให้ปรับสีเสมือนจริงส่วนภาชนะใส่ผลไม้ให้มีน้ำหนักออกแบบรูปทรงและลวดลายต่างๆให้ทันสมัยผลิตภัณฑ์ชาวไทยภูเขาเช่นผ้าทอกี่เอวลายจกกระเหรี่ยงจังหวัดเชียงใหม่ที่ใช้สีธรรมชาติทั้งหมดโปรดให้เก็บงานให้เรียบร้อยและทำผืนเล็กๆจะได้มีรายได้เพิ่มผลิตภัณฑ์จากขนแกะบ้านห้วยล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำเส้นขนแกะที่มีความนุ่มน้อยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์โดยผ้าพันคอโปรดให้ทอให้มีความหนาขึ้นและมีสีขาวมากกว่าเดิมนอกจากนี้โปรดให้ที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยผู้เชี่ยวชาญการย้อมสีธรรมชาตินักวิชาการและนักออกแบบชั้นนำของประเทศให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ช่างทอผ้าช่างจักสานผู้ประกอบการและนักศึกษาอาทิการออกแบบให้ตรงต่อความต้องการของตลาดการนำอัตลักษณ์ของท้องถิ่นมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์การวางลายผ้าความสม่ำเสมอในการทอผ้าการย้อมสีและเนื้อผ้าต้องมีความเรียบเนียนนำไปทำเสื้อผ้าแล้วสวมใส่สบายรวมทั้งการใช้สีจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยมาปรับใช้ให้ทันต่อกระแสของโลกปัจจุบันจากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลผ้าชนเผ่าจำนวนหกเผ่าของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้แก่เผ่าเมียนสาธิตการถักเชือกการทอจกกระเหรี่ยงโปการหวีการปั่นการทอผ้าขนแกะจากชนเผ่าปากากยอการเขียนการเขียนเถียนมงผ้าปักชนเผ่ามงและชนเผ่าอาคารวมทั้งนิทรรศการผ้าไทยจากเส้นใยธรรมชาติเพื่อความยั่งยืนโดยน้อมนำพระดำริแฟชั่นแห่งความยั่งยืนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอโครงการหลวงแห่งแรกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาลดการปลูกฝิ่นและฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารนำเสนอหัตถอุตสาหกรรมกัญชงโดยนำกัญชงซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อยอดสู่อุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์นำใยกัญชงมาถักทอและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆสามารถสร้างรายได้สูงกว่าพืชเชิงเดี่ยวบนพื้นที่สูง เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อไร่ ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงชุดฮอมปอยโดยนักศึกษาสาขาวิชาศิลปะการแสดงคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วมกับกลุ่มสตรีในจังหวัดเชียงใหม่ฮอมปอยสื่อถึงการรวมตัวของผู้คนจากหลากหลายชาติพันธุ์ในเชียงใหม่เช่นละหู อาคา ม้ง ไทลื้อ ไทเขิน และปากากยอที่มาสังสรรค์สนุกสนานและเฉลิมฉลองไปพร้อมกันในบรรยากาศของงานปอยที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะดนตรีและการแสดงที่มีชีวิตชีวาโดยแต่ละกลุ่มจะนำเสนอท่าเต้นที่สนุกสนานและเป็นเอกลักษณ์ของตน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสาม ถนนหน้าสถานีรถไฟตำบลนาสารอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในธีรุตสุภวิบูลผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของร้อยโทภูวิวัฒน์คำสงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงกำลังพลหมวดปืนเล็กที่หนึ่งกองร้อยทหารราบที่สองหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่หนึ่งเหตุเกิดบริเวณหน้าฐานปฏิบัติการบ้านสนามบินตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของร้อยโทภูวิวัฒน์อย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่จังหวัดระนอง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านคลองของตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนองซึ่งจัดการเรียนการสอนด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจากโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โรงเรียนบ้านคลองของเป็นโรงเรียนขนาดเล็กตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองเข้าร่วมเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียน สามสิบหก คนครู สี่ คนประสบปัญหาครูสอนไม่ครบชั้นเรียนและสอนไม่ตรงสาขาเอกที่จบมาจึงแก้ปัญหาคุณภาพการศึกษาโดยใช้การจัดการเรียนการสอนของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยบริหารจัดการชั้นเรียนและจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผลการสอบวัดมาตรฐาน เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงขึ้นและเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยระดับประเทศมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังได้รับตราพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วยทั้งนี้ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านคลองของนอกจากจะใช้การจัดการเรียนการสอนออกอากาศของมูลนิธิเป็นเครื่องมือช่วยแล้วยังเกิดจากความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและคนในชุมชนที่สามารถประสานประโยชน์และบริหารจัดการทรัพยกำลังและทรัพยากรเพื่อการศึกษาของบุตรหลานแม้จะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของโรงเรียนขนาดเล็ก
โครงการ To be Number One จัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทาน การประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคกลางและตะวันออก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตจังหวัดปทุมธานี โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทาน การประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคกลางและตะวันออก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีนายบุญสงฆ์ทัพชยุทธปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี โดยมีจังหวัดเข้าร่วมนำเสนอผลงานครบทั้ง ยี่สิบห้า จังหวัด ส่วนอำเภอและชมรมร่วมนำเสนอผลงาน สี่ร้อยสามสิบสี่ แห่ง โดยจังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทางด้านเครือข่ายนวัตกรรมและองค์ความรู้ด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุด คือจังหวัดชลบุรี สระบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี เพชรบุรี สมุทรปราการ สระแก้ว และราชบุรี ประเภทอำเภอคืออำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม และอำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ประเภทชมรมในชุมชนคือชุมชนบุตรตา บ้านคลองหกวา จังหวัดฉะเชิงเทราและชุมชนบ้านไผ่งาม จังหวัดสระแก้ว ในสถานศึกษาอาทิ โรงเรียนราชโบริกานุเคราะห์ จังหวัดราชบุรี โรงเรียนลาซานจันทบุรีมารดาพิทักษ์ จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม จังหวัดปทุมธานี ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาคือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จังหวัดชลบุรี และวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี จังหวัดราชบุรี ในสถานประกอบการคือบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้า ดี ซี มหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนอาทิ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานี ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงจังหวัดชลบุรี สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี ในเรือนจำทัณฑสถานอาทิ เรือนจำกลางฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราเรือนจำพิเศษพัทยาจังหวัดชลบุรี และในสำนักงานคุมประพฤติคือสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดสมุทรสาคร
ช่วงนี้จะพาไปชมผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์